ละครชีวิตรัก รักต้องแย่งตอนที่6ก้องรีบกลับบ้านพอคิดถึงภรรยาจนทนไม่ไหว พอเขามาถึงบ้านก็โล่งอกโล่งใจที่เห็นว่ามีนาอยู่ที่บ้านไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นที่เขาสงสัยว่าอาจจะเป็นมีนา มีนา คิดถึงจัง ปากหวานคิดถึงจริงหรือเปล่า คิดถึงสิจ๊ะนี่พี่ไปเจอผู้หญิงคนนึงนะ หน้าเหมือนมีนามากเลย นี่ถ้ามีนาของพี่เนี่ย ย้อมสีผมเป็นสีฟ้าๆสักหน่อยตัดผมสั้นสักนิด พี่ว่าเหมือนมากเลย นี่คิดถึงกันจนเห็นมีนาเป็นคนอื่นเลยเหรอคะเนี่ย สงสัยจะจริงจ้ะ มีนาของพี่สวยกว่าผู้หญิงคนนั้นเยอะเลย ปากหวานแบบนี้เอารางวัลเป็นอะไรดีคะ เอาน้องให้น้องแก้มดีไหม ดีค่ะ มีนาก็อยากจะมีน้องให้น้องแก้มเหมือนกัน มีนายิ้มหวานหยดย้อยให้กับสามีเธอกับเขาสวีทหวานปานน้ำผึ้งทำให้คนโสดอย่างปริมถอนหายใจ ส่วนเกินอีกแล้วเรา คนมีคู่ไม่รู้หรอกว่าคนโสดเหงาแค่ไหนโอ๊ย หมั่นไส้เหม็นความรัก นาปริมเป็นอะไรคะ น้าเบื่อความโสดน่ะโสดมาตั้งหลายปีแล้ว แล้วก็คงจะโสดต่อๆไปไม่รู้ทำไมน้าถึงได้ยังโสดทั้งๆที่น้าเนี่ยสวยกว่าแม่ของเราอีกนะแก้ม ความโสดคืออะไรเหรอคะ โสดก็คนไม่มีคู่ไงเหมือนน้าเนี่ย ฮะเมื่อไหร่จะมีผู้ชายมาจีบน้าก็ไม่รู้เนี่ย เบื่อความโสดแล้วว่าปริมขอตัวกลับบ้านก่อนเพราะก้องก็มาถึงแล้ว ระหว่างทางที่ขับรถไป อยู่ๆรถก็ดับกลางทาง โอ๊ยมาเสียอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยสตาร์ทก็ไม่ติด โอ๊ยโสดไม่พอยังมาซวยอีก มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ โอ้ยหล่อหล่อมากหล่อไม่บรรยะบรรยังแบบเนี้ยสเปคเลยอะ คุณว่าอะไรนะครับ อ่ะเปล่าค่ะฉันแค่จะบอกว่ารถเสียอยู่ๆก็ดับขับมายังดีๆอยู่เลยอะค่ะ เดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับ เท่าที่ผมดู คิดว่า เครื่องยนต์มันอาจจะมีความผิดปกตินิดหน่อย ผู้ชายคนนั้นช่วยซ่อมรถให้กับปิมจนใช้งานได้ หญิงสาวขอบคุณเขาแล้วรีบขับรถกลับบ้าน พอขึ้นรถมาแล้วขับไปได้สักพักจึงเพิ่งนึกได้ โอ๊ย ยีปริมโง่เอ้ยเซอร์แบบนี้สิถึงได้โสดทำไมไม่รู้จักขอเบอร์เขาวะ ทางด้านกิ่งเมื่อกลับถึงบ้านก็แค้นใจ ที่ก้องพูดแบบนั้นกับเธอทั้งที่เธอสวยกว่า ดีกว่ามีนาทุกอย่าง มันน่าเจ็บใจนักฉันไม่ยอมแพ้หรอก ความรักของฉันมันต้องสำเร็จจะแย่งใครมาฉันไม่สนใจหรอก ขอแค่ได้ความรักก็พอ รุ่งเช้ากิ่งมาทำงานที่บริษัท ตอนนี้มีลูกค้าจากฮ่องกงเดินทางมาร่วมเซ็นสัญญาผู้ชายคนนั้นหล่อมากดูดีมากจนกิ่งเปลี่ยนใจจากก้องแทบจะทันที หุยหล่อ หล่อมากเลยอะ รวยอีกต่างหากอะ สวัสดีค่ะมิสเตอร์แลนด์ฉันชื่อกิ่งนะคะ เอ๊ะ วันก่อนที่ไปฮ่องกงไปคุยเรื่องงานไม่เห็นจะเจอมิสเตอร์แลนด์เลยค่ะ ผมมาเซ็นสัญญาแทนคุณพ่อนะครับ วันนั้นผมไม่สบาย เลยไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยตอนนี้พ่อไม่สบายแทนผมผมก็เลยต้องมาแทน หุยแสดงว่ามิสเตอร์แลนด์เป็นลูกของมิสเตอร์หวังเหรอคะ ใช่ครับ โอ้ย นางกิ่งคราวเนี้ยแกได้สละโสดแน่ ปริมเข้ามาทำงานหลังจากออกนอกพื้นที่จึงไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วย เธอเข้ามาในห้องเห็นว่ามีใครนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานก็เข้าไปทัก ใครน่ะ อ้าวคุณจริงๆด้วยเฮ้ยฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคุณที่นี่ขอบคุณนะคะเมื่อวานเนี้ยที่ช่วยซ่อมรถให้ถ้าไม่ได้คุณเลยแย่เลย ว่าแต่ คุณมาทำอะไรที่บริษัทฉันเนี่ย ผมมาทำงานครับ อ๋อมาสมัครงานใช่ไหมล่ะไปไปเดี๋ยวฉันพาไปแผนกบุคคลเองแล้วฉันน่ะจะช่วยแนะนำนะว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนใช้ได้แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ มิสเตอร์แลนด์กลั้นยิ้มแต่ก็ไม่ได้ไขข้อข้องใจของปริม มาสมัครงานที่นี่ถ้าได้แล้วต้องทำตัวดีรู้ไหมเพราะว่าเจ้านายที่เนี่ยเนียบมากเลยนะงานทุกอย่างต้องดีต้องเนียบไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ผ่านโปรนะจ๊ะฉันจะบอกไว้ก่อน ครับผมจะพยายามทำตัวดีๆให้ดีที่สุดเลยครับ มีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะถือว่าตอบแทนที่คุณช่วยฉันเมื่อวานเนี้ย อ้าวคุณแรนมาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย มาคุยกับคุณปริมครับ รู้จักกันแล้วเหรอปริมนี่มิสเตอร์แรน ที่จะนั่งตำแหน่งประธานบริหารแทนพี่อ่ะ ฮะ ประธานเหรอคะ ใช่ ฝากดูแลด้วยก็แล้วกันนะไหนๆก็รู้จักกับปริมแล้วนี่พี่มีงานด่วนไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวพี่คะเดี๋ยว เป็นอะไรครับคุณปริมหน้าซีดเชียว เปล่าค่ะฉันขอโทษนะฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นมิสเตอร์แลนด์หุ้นส่วนคนใหม่ของบริษัท ไม่เห็นต้องขอโทษเลยครับคุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ตอนนี้เที่ยงแล้วไปกินข้าวกันนะ แต่ว่าฉันเป็นแค่พนักงาน แต่นี่เป็นคำสั่งของท่านประธานนะ คุณกล้าขัดคำสั่งเหรอ ก็ได้ค่ะไปก็ได้ก็อยากไปอยู่ สวยหรือยังนะฮะ หุ่นดีหรือยังหน้าไม่มันหน้าเด็กหน้าสวยหุ่นก็ perfect ไปชวนมิสเตอร์แลนด์ไปกินข้าวเที่ยงดีกว่า เอ๊ะไปไหนนะมิสเตอร์แลนด์นี่ พี่ก้องเห็นมิสเตอร์แลนด์หรือเปล่า จะไปกินข้าวเหรอ ค่ะแต่กิ่งไม่ชวนพี่นะคะ พี่ก้องอ่ะไม่มีความหมายสำหรับกิ่งแล้วกิ่งจะไปชวนว่าที่ท่านประธาน เขาออกไปกับปริมแล้วล่ะ สงสัยว่าพี่จะได้เพื่อนเขยเป็นถึงท่านประธานนะ อะไรนะไม่จริงหรอกอย่ามาหลอกกันเลย พี่ไม่ได้หลอกท่าทางท่านประธานน่ะชอบปริมพี่เป็นผู้ชายพี่ดูออก หีไม่จริงมิสแลนด์ไม่ตาต่ำขนาดนั้นหรอกโถ่ กิ่งหายใจแทบไม่ออกโกรธจนตาแทบถลน อย่างไรก็จะไม่ยอมแพ้ แย่งสามีของมีนามาไม่ได้เธอจะต้องแย่งแฟนของปริมมาให้ได้เลยคอยดู ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักต้องแย่งค่ะชอบกันไหมคะปริมจะมีแฟนแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะ